เปิดสาเหตุ เอ๋ ชนม์สวัสดิ์เสียชีวิตแพทย์ระบุชัดมาจากเหตุผลนี้ เปิดสาเหตุการเสียชีวิต เอ๋ ชนม์สวัสดิ์หลังเกิดภาวะฮีทสโตรกแพทย์ระบุชัดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันส่วนสาเหตุที่แท้จริงรอผลชันสูตรพลิกศพอย่างเป็นทางการอีกครั้ง กรณี เอ๋ ชนม์สวัสดิ์อัศวเหมอายุ ห้าสิบห้า ปีนักการเมืองและนักธุรกิจชื่อดังจังหวัดสมุทรปราการ ถูกหามส่งโรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์อย่างกระทันหันเนื่องจากหมดสติระหว่างการซ้อมแข่งรถที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ เวลาประมาณเที่ยงวันซึ่งต่อมาทราบว่า เอ๋ ชนม์สวัสดิ์เข้ารักษาอยู่ห้อง ไอ ซี ยู แล้วเสียชีวิตลงเมื่อช่วงตีหนึ่งของวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาและต่อมาบุคคลใกล้ชิดหรือนักการเมือง เดินทางมาเคลื่อนย้ายศพออกไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่บ้านขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดสมุทรปราการทันที ตามที่ได้เสนอข่าวมาอย่างต่อเนื่องแล้วนั้น ความคืบหน้าเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังครอบครัวทำการเคลื่อนร่าง เอ๋ ชนม์สวัสดิ์กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านขาวริมน้ำเจ้าพระยาจังหวัดสมุทรปราการสาเหตุการเสียชีวิตของ เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ แพทย์โรงพยาบาลบุรีรัมย์ยังไม่มีการแถลงอย่างเป็นทางการแต่อย่างใด แต่จากข้อมูลในเชิงลึกได้รับรายงานว่า เบื้องต้นแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตมาจากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันส่วนสาเหตุที่แท้จริงอยู่ระหว่างรอผลการชันสูตรพลิกศพอย่างละเอียดอีกครั้ง และจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการต่อไป ครอบครัวเศร้าเคลื่อนร่าง เอ๋ ชนม์สวัสดิ์บำเพ็ญกุศลบ้านขาวริมน้ำเจ้าพระยา เคลื่อนร่าง เอ๋ ชนม์สวัสดิ์จากโรงพยาบาลบุรีรัมย์กลับทำพิธีบำเพ็ญกุศลบ้านขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยาสมุทรปราการแพทย์ระบุสาเหตุกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน กรณี เอ๋ ชนม์สวัสดิ์อัศวเหมอายุ ห้าสิบห้า ปีนักการเมืองและนักธุรกิจชื่อดังจังหวัดสมุทรปราการถูกหามส่งโรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์อย่างกระทันหันเนื่องจากหมดสติระหว่างการซ้อมแข่งรถ ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์เวลาประมาณเที่ยงวันซึ่งต่อมาทราบว่า เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ เข้ารักษาอยู่ห้อง ไอ ซี ยู แล้วเสียชีวิตลงเมื่อช่วงตีหนึ่งของวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาตามที่ได้เสนอข่าวมาอย่างต่อเนื่องแล้วนั้น เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าตั้งแต่ช่วงเช้าบรรยากาศที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานและรถหลายคัน ซึ่งคาดว่ามีบุคคลใกล้ชิดหรือบุนักการเมือง เริ่มเดินทางมาที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์จากนั้นได้ร่วมกันเคลื่อนย้ายศพออกไปในทันทีเพื่อนำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่บ้านขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดสมุทรปราการต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่าส่วนสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงแพทย์โรงพยาบาลบุรีรัมย์ยังไม่มีการแถลงอย่างเป็นทางการแต่อย่างใด แต่จากข้อมูลในเชิงลึกเบื้องต้นแพทย์ระบุสาเหตุมาจากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันส่วนสาเหตุที่แท้จริงอยู่ระหว่างรอการแถลงการอย่างเป็นทางการต่อไป